สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้แอดก็จะพามา พบกับแนวทางนะคะลาวพัฒนานะคะ มาพบกับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกับแนวทางฮานอยนะคะ แล้วก็แนวทางรัฐบาล ลาวนะคะ หรือว่าลาวพัฒนานะคะ พี่น้องจ๋าสองแนวทางนี้นะคะ ก็ขอบุญบารมีนะคะของ ตาไข่นะคะ วัดดอนเจดีย์นะคะ พี่น้องจ๋า เพื่อให้พี่น้อง FC นะคะ ได้เป็นแนวทางนะคะ ก็ตัวเลขนะคะเกิดจากการจุดธูปนะคะ ขอพรนะคะตาไข่วัดดอนเจดีย์นะคะ ก็ขอให้ บุญบารมีนะคะของตาไข่วัดดอนเจดีย์นะคะ ขอให้แตก3ตัวนะคะ พี่น้องจ๋าขอให้แตก3ตัวเนาะ ขอให้พี่น้อง FC นะคะ หมดหนี้หมดสินนะคะ มีเงินกินมีเงินใช้นะคะ ขอให้ตาไข่นะคะดลบันดาลนะคะ ให้ FC ของแอดเพียรพารวยทุกๆท่านนะคะ ได้3ตัว ตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋าไม่ตรงโต๊ดก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋าขอให้ตาไข่ อวยพรให้ด้วยนะคะ ขอให้แตกขอให้ปังนะคะ สาธุสาธุสาธุนะคะ สำหรับพี่น้องนะคะที่คอยแนวทางนะคะ วันนี้ เดี๋ยวแอดก็จะทำคลิปนะคะ จุดธูปนะคะ ปู่นาคราชนะคะ พี่น้องจ๋ากับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ พี่น้องจ๋ารอก่อนนะคะ ไปทีละคลิปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ ลุ้นๆไปด้วยกันกับแอดนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ พี่น้องจ๋าแอดก็ไม่ได้ทำ ไม่ได้ปิดไมค์นะคะ แล้วก็ไม่ได้เพิ่มเสียงเพลงนะคะ พี่น้องจ๋าก็ลุ้นแบบสดๆนะคะ ไม่มีการตัดต่อนะคะ พี่น้องจ๋า 9มาแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าตัวแรกนะคะ9นะคะ แนวทางฮานอยนะคะ หรือว่ารัฐบาลเวียดนามนะคะ แล้วก็แนวทางลาวพัฒนานะคะ ในวันที่ 30 เดือน 9 นะคะ ปี 64 นะคะ สิ้นเดือนกันยายนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ บ้านแอดนะคะ อยู่ชุมพรนะคะ ก็ห่างกับ วัดดอนเจดีย์นะคะ ก็ประมาณ 200 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋าก็ไม่ได้มากเนาะ นั่งรถแค่ 5 ชั่วโมงนะคะ 4-5 ชั่วโมงนะคะ ขับแบบช้าๆนะคะ ก็ถึงนะคะ 4-5 ชั่วโมงเนาะ แอดก็อยู่ทางชุมพรนะคะ ทางสวีนะคะ ติดรอยต่อกับสุราษฎร์นะคะ ติดรอยต่อกับสุราษฎร์นะคะ ติดกับหลังสวนนะคะ แอดอยู่อำเภอสวีนะคะ พี่น้องจ๋า อยู่จังหวัดชุมพรอำเภอสวีนะคะ ติดกับสุราษฎร์นะคะ ติดกับ รอยต่อนะคะ กับสุราษฎร์นะคะ ข้ามสุราษฎร์ไปก็เป็นนครนะคะ พี่น้องจ๋า หัวกลมๆนะคะเหมือน9นะคะเหมือน9อย่าบอกนะว่าตอง9อีกนะคะพี่น้อง แนวทางฮานอยกับลาวพัฒนานะคะพี่น้อง เลขธูปไอ้ไข่นะคะ ถ้าแตก3ตัวนะคะแอดก็จะเอาน้ำแดงมาถวายไอ้ไข่นะคะหรือว่าตาไข่นะคะ เพราะว่าตาไข่ ไม่ชอบหมากนะคะไม่ชอบพลูนะคะชอบกิน น้ำแดงนะคะแล้วก็นมแล้วก็ของเล่นนะคะพี่น้องจ๋าของเล่นก็จะเป็นแมคโครนะคะ ก็จะเป็นของเล่นเด็กนะคะพี่น้องจ๋า ตาไข่ชอบไก่นะคะพี่น้องจ๋าชอบไก่นะคะชอบน้ำแดงนะคะ ชอบของเล่นนะคะแมคโครนะคะชุดทหารนะคะพี่น้องจ๋า ถ้าแตก3ตัวนะคะเดี๋ยวแอดจะซื้อน้ำแดงมาถวายแน่นอนนะคะพี่น้อง ก็ขอให้ แตกนะคะ0นะคะ90นะคะ หรือว่าจะเป็น60นะคะพี่น้อง เพราะว่าหัวกลับก็เป็น0นะคะแอดก็จะตีเลขไม่ค่อยเหมือนเพื่อนอยู่นะคะพี่น้อง990นี่ตรงใจกับแนวทางลาวพัฒนามากๆเลยนะคะพี่น้องจ๋าแอดก็ชอบอยู่นะคะ90นะคะ ตรงใจแอดเลยนะคะพี่น้องจ๋า90นะคะก็ขอให้มา3ตัวนะคะพี่น้องจ๋าขอให้แตกเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่3กันนะคะ ยังไม่เคยแตก 3 ตัวนะคะ กับแนวทางฮานอยเนาะแอดก็ลงคลิปไปแค่จุดธูปไอ้ไข่ลงคลิปไปแค่3วันเท่านั้นนะคะ ก็วันไหนมีลาวพัฒนานะคะแอดก็จะเอาลาวพัฒนามาแจมด้วยเนาะ เผื่อพี่น้องท่านใดที่ชอบเลขธูปนะคะ มองไม่ค่อยชัดเนาะ หันหน่อยเนาะ เมื่อก่อนแอดยังไม่ได้ทำคลิปนะคะ พี่น้องจ๋าแอดเคยจุดนะคะ เคยจุดแล้วได้มาด้วยนะคะ กับแนวทางไทยนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางไทยก็เข้าดีอยู่เนาะ ดูกลมๆเหมือนจะเป็น8นะคะ พี่น้องจ๋า กลมๆเหมือนจะเป็น8นะคะ ก็เลขชอบอยู่นะคะ กับแนวทาง ลาวพัฒนานะคะ จัดสักหน่อยนะคะ พี่น้องจ๋าไม่ต้องมากมายเนาะเอาแค่แบบหอมปากหอมคอนะคะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขเหมือนกันกับแอดนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าชอบก็ จดไว้แคปไว้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็กดเลื่อนผ่านนะคะ พี่น้องจ๋า908นะคะ หรือว่า608นะคะ แอดก็จะตัด2ตัวให้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ90นะคะ2ตัวเนาะ08 60 98นะคะ แล้วก็68ด้วยเนาะ นี่สำหรับแนวทางนะคะ แนวทาง ฮานอยวันที่30นะคะฮานอยกับลาวพัฒนานะคะ ในวันที่30เดือนกันยายน 2564 นะคะแอดก็ สรุปให้แล้วนะคะ908นะคะ608นะคะ2ตัวนะคะ เลขธูป908นะคะ แต่9ก็หัวอาจจะลงก็ได้เนาะ ส่วน2ตัวนะคะ90นะคะ08นะคะ แล้วก็60นะคะ98นะคะ แล้วก็68นะคะ ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็กดเลื่อนผ่านนะคะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ โดยการกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ คลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ